สี่สูตรรักษาฝ้ากระจุดด่างดำจากธรรมชาติครับ ปลอดภัยและได้ผลจริง ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนั้นเกิดจากผิวของเราที่ผลิตเม็ดสีออกมามากกว่าที่ควรครับ จนทำให้เกิดจุดด่างดำที่มีขนาดรูปร่างแตกต่างกันออกไปบนผิวหน้าของเรานะครับผมหนึ่งครับมะละกอครับ เพราะว่ามะละกอจัดอยู่ในกลุ่ม กรดผลไม้ผลัดเซลล์ครับ ผิวที่มี เอ เอช เอ ซึ่งมีส่วนช่วยในการผลัดเซลล์ผิวที่ตายออกไปครับ ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสและดูอ่อนเยาว์ขึ้นครับ วิธีการก็โดยเอามะละกอสุกครับ มาบดหรือปั่นให้ละเอียดครับ จากนั้นครับนำมาพอกบนผิวหนังทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดครับผม วิธีที่สองครับก็คือว่านหางจระเข้ครับ มีส่วนช่วยในกระบวนการผลัดเซลล์ผิวเช่นกันครับ โดยให้ครับใช้ว่านหางจระเข้หนึ่งใบเล็กหรือว่าครึ่งใบใหญ่ครับนำมาแช่น้ำประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับ จากนั้นก็ปอกเปลือกออกแล้วก็บดหรือปั่นให้ละเอียดครับนำมาพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดครับผม วิธีที่สามครับผมก็คือมะขามเปียกครับ มีรสเปรี้ยวครับ แล้วก็มีสภาพเป็นกรดและจัด เป็นกรดผลไม้ผลัดเซลล์ผิวที่มี เอ เอช เอ เช่นกันครับ โดยครับให้ใช้น้ำมะขามเปียกประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หรืออาจจะผสมนมจืดเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นอีกก็ได้มาพอก หรือทาบางๆในบริเวณที่มีปัญหาฝ้ากับจุดด่างดำครับ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมครับ ห้าถึงสิบ นาที แล้วจึงล้างออกด้วยน้ำที่สะอาดครับผม สี่ครับผมก็คือไข่ขาวครับผม เพราะในไข่ขาวครับอุดมไปด้วยวิตามิน เอ และมีโปรตีนสูงครับ มีส่วนช่วยในการผลิตเซลล์ผิวได้ดีครับ ใช้ไข่ขาวหนึ่งฟองนำมาทาลงทั่วหน้าครับ โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝ้ากระครับ ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีเช็ดออกด้วยสำลีชุบน้ำอุ่นและล้างด้วยน้ำที่อุณหภูมิปกติครับ ไข่ขาวครับ นอกจากจะช่วยลดฝ้ากระได้แล้วยังช่วยลดความมันบนผิวหน้าอีกนะครับ เพื่อนๆ ลดสิวเสี้ยนและยังช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคนก็ลองเอาสี่วิธีนี้ไปทำกันดู แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากที่จะทำวิธีนี้ยุ่งยากครับ ผมก็แนะนำชุดหน้าใสของผมครับ ที่ผมใช้เมื่อตอนที่หน้าโดนไฟครับ ถึงขั้นเสียโฉมครับ ก็ทำให้หายแล้วก็ตอนนี้ครับหน้าของผมดูดีกว่าเดิมอีกด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจสั่งชุดหน้าใสนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆทุกคนเห็นผล แน่นอนครับ การันตีจากโค้ชโจครับผม